สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการตามติดชีวิตสามีญี่ปุ่น vs ภรรยาคนไทยค่ะ กับอ้อมเช่นเคยนะคะ ที่จะมาพูดคุยแล้วก็ นำเสนอข้อคิดดีๆนะคะ รวมไปถึงเทคนิคเกี่ยวกับเรื่องความรักรวมไว้เก็บรวบรวมไว้ที่นี่ที่เดียวนะคะสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดการอัปเดตข้อมูลใหม่ๆค่ะง่ายๆค่ะ เพียงแค่คุณกดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งนะคะ ก็เวลาอ้อมมีการอัปเดตข้อมูลมันก็จะเป็นกระดิ่งแจ้งเตือนไปที่หน้าจอมือถือคุณเลยค่ะ ก็สามารถที่จะคลิกเข้ามาฟังรายละเอียดอ้อมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะสิ่งที่อ้อมจะมาพูดคุยนะคะ อ้อมจะมาพูดถึงไปต่อควรไปต่อหรือพอแค่นี้คิดให้ดี อันนี้อ้อมขออนุญาตพูดรวมๆแล้วกันนะคะ ก็ พูดถึงในแง่ของ ท่านที่คบกับผู้ชายญี่ปุ่นด้วยนะคะ เป็นส่วนใหญ่ละกันเนาะก็คือ บางคนเนี่ยมันจะมีปัญหา เกี่ยวกับทางด้านความสัมพันธ์นะคะ อย่างที่คบกันด้วยอาจจะด้วยปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระยะทางนะคะ เราอยู่ไทยเขาอยู่ประเทศญี่ปุ่นอะไรเงี้ยค่ะ มันแน่นอนจะมีปัญหาการที่มองกันไม่เห็นอยู่แล้วว่าในแต่ละวันเนี่ยเขาใช้ชีวิตยังไงบ้าง เขาไม่เห็นเรา เราก็ไม่เห็นเขาเช่นกันนะคะ สิ่งที่เขาพูดคุยมาเนี่ยมันจริงหรือเปล่า นะคะ หรือว่าเราคิดมากไปเองนะคะ อันนี้คือมันเป็นคำถามในใจของผู้หญิงไทยอย่างเราทุกคนที่มาถ้ามาอยู่ในจุดนี้หรือในสถานะนี้ค่ะ แต่ว่าเราจะเรียกว่าตัดสินใจได้ยังไงอะว่า ถ้ามาอยู่จุดไหนควรจะให้หยุดหรือควรจะให้เดินต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ้อมอยากจะเรียกว่าเปิดมุมมองให้เป็นข้อคิดเรียกว่าชี้นำง่ายๆแล้วกันเนาะ ส่วนใครจะเลือกหยุดหรือว่าไปต่ออันนี้ ให้เคารพการตัดสินใจของตัวเองนะคะ เพราะว่าอ้อมเชื่อว่าตัวเราเองรู้ดีมากที่สุด เพราะว่าเราเป็นคนที่คุ้นเคยแล้วก็คุยกับเขาเยอะมากที่สุดนะคะ อย่างอ้อมเองเนี่ย อ้อมเป็นแค่คนกลางแล้วก็พูดในมุมของกลางๆโดยรวมทั่วๆไปนะคะ แต่ก็สามารถที่จะนำข้อคิดเห็นเนี้ยไปเรียกว่า ไปชี้นำ การตัดสินใจได้เหมือนกันนะคะ แต่ก็ทุกอย่างก็แล้วแต่ การเคารพ เรียกว่าความคิดของตัวเองว่าจะไปทางไหนนะคะ คืออย่างถ้าอ้อมเชื่อว่าถ้าจะไปต่อ ถ้าเป็นผู้ชายญี่ปุ่นที่เป็นเรียกว่าประเภทที่แบบว่า ถ้าคุยกันมาแบบ นานมากกว่า6เดือน 6 เดือนขึ้นไปนะคะ แล้วก็ถ้าเขามีอะไร เรียกว่าเขา เขาอยู่ที่นู่นเราอยู่ที่นี่นู่นหมายถึงญี่ปุ่นเราอยู่ที่ไทยเนี่ยถ้าเขาจะไปทานข้าวที่ไหนถ้าเขามีการอัปเดตข้อมูลเช่นมีส่งรูปให้ดูตลอดนะคะจะออกไปไหนก็บอกเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าช่วงระหว่างที่เขาอยู่กับเพื่อนเขาอาจจะไม่ได้คุยกับเราอันนี้ถือเป็นเรื่องปกตินะคะถ้าเขาไม่ได้ตอบไลน์หรือว่าไม่ได้รับโทรศัพท์เป็นเรื่องปกตินะคะทุกคนนะคะอย่าเพิ่งแบบว่าใจร้อนว่าทำไมเขาถึงไม่รับสายเราเลยช่วงเวลาที่เขาอยู่เพื่อนนะคะอันนี้เพราะว่าถือว่าเขาอะบอกสเกจ u หรือบอกตารางแล้วว่าวันนี้เขามีไปเจอตรงนี้นะตรงนี้นะนะคะสำหรับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะเรื่องงานก็ ถ้าเกิดว่าเราไลน์ไปตั้งแต่เช้าแล้วก็เขาตอบภายใน1วัน ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนก็ตามนะคะอันนี้ถือว่าโอเคอยู่ นะคะไปต่อได้นะคะหรืออาจจะเป็นกลางดึกหลังเรียกว่าหลังเลิกงานแล้วก็ก่อนนอนก็อาจจะ พิมพ์ข้อความส่งมาแค่เป็นแค่ประโยคเดียวอันนี้ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยผู้ชายญี่ปุ่นเขาโฟกัสเรื่องงานเยอะมากจนเกินไปนะคะบางทีเขาอาจจะเห็นเรียกว่าอะไรอ่ะเขาให้ความสำคัญกับงานเยอะพอกลับมาถึงบ้านเขาอาจจะเหนื่อยอาจจะเพลียอยากพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้เวลาเขาหน่อยเนาะเพราะเรายังไม่ได้อยู่ในจุดที่เป็นครอบครัวหรือว่าอยู่ด้วยกันนะคะแบบนี้ไปต่อได้นะคะแต่ถ้าจะพอแค่นี้ยังไงอะกับผู้ชายญี่ปุ่นที่เป็นยังไงเป็นประเภทที่แบบว่า มาหายหายอะคือแบบว่าเวลาถามเรื่องส่วนตัวก็เปลี่ยนคำถาม คือเรียกว่าเปลี่ยนเรื่องคุยดีกว่านะคะเปลี่ยนเรื่องคุยไปเป็นเรื่องอื่นไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวนะคะแล้วก็เวลาไลน์ไปกว่าจะตอบกลับก็เป็นอาทิตย์บ้างก็หลายวันบ้างก็เป็นเดือนก็มีอะไรเงี้ยตอบกลับ1ครั้งอะไรเงี้ยถ้าเป็นประเภทแบบนี้เนี่ยก็คือคิดว่าถอยห่างดีกว่าหรือถ้าเป็นประเภทที่แบบว่า ชอบให้เราถ่ายรูปตัวเองที่เป็นแบบเซ็กซี่เซ็กซี่แล้วส่งไปให้เขาดูหน่อยแบบนี้อ้อมคิดว่าเราน่าจะพอดีกว่าอ้อมเชื่อว่าสัญชาตญาณผู้หญิงไทยอย่างเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้ชายไทยหรือผู้ชายญี่ปุ่นถ้า เรียกว่าเขามีแนวความคิดแบบนี้ให้เราถ่ายรูปหน้าอกส่วน เรียกว่าส่วนไหนก็ตามใน body ร่างกายเราที่แบบว่าดูมันดูลามกอะไรเงี้ยค่ะอ้อมขออนุญาตใช้คำนี้นะส่งไปให้เขาดูอย่างเงี้ยคืออ้อมมองว่าเขามีเรียกว่าพฤติกรรมหรือว่าจิตเขาอาจจะดูไม่ค่อยปกติหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะก็คือให้ถอยออกมาดีกว่านะคะก็แต่ว่าถ้าเขามีส่วนอื่นที่ดีอยู่ก็ละไว้แค่ความเป็นเพื่อนก็พอนะคะก็มันจะได้ไม่เสียความสัมพันธ์ไปด้วยนะคะก็ ผู้ชายญี่ปุ่นมีหลายประเภทอยากให้ทุกคนเนี่ยเรียกว่าสังเกตให้ดีนะคะดูพฤติกรรมให้ดีนะคะมีทั้งคนดีนะคะแล้วก็คนนิสัยไม่ดีก็มีนะคะทุกคนที่เข้ามาหาเราเนี่ยไม่รู้ว่าเขาเข้ามาเพื่อจุดประสงค์อะไรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอ้อมอยากให้ทุกคนระวังตัวเองให้ดีนะคะแต่ว่าผู้ชายญี่ปุ่นก็ไม่ได้แบบน่ากลัวไปซะทุกคนที่น่ารักก็มีนะคะเพียงแต่ว่าเราต้องระมัดระวังตัวเองเราด้วยนะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราเจอกับอะไร นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างอ้อมคุยกับสามีอ้อมเองสามีอ้อมก็จะให้ข้อคิดแล้วก็จะให้ข้อมูลมาว่าเนี่ยอย่างเวลาอ้อมได้อ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยเขาเจอเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้ควรทำยังไงดีคะคุณอ้อมอะไรเงี้ยแฟนอ้อมสามีอ้อมก็ได้อ่านนะคะทุกคอมเมนต์อ่ะคือเขาก็แสดงความคิดเห็นมาแหละเขาก็พูดคุยกับอ้อมว่าถ้าเป็นผู้ชายแบบนี้ก็ไม่เอาดีกว่าถอยห่างออกมาดีกว่านะคะผู้ชายคนไหนที่ดูแล้วนิสัยแย่ๆอะไรเงี้ยคือแบบไม่ค่อยรักษาน้ำใจหรือว่ารักษาความรู้สึกเราเลยก็เราควรหยุดไว้ดีกว่าแต่คนไหนที่เขาดูเสมอต้นเสมอปลายแต่ว่าอาจจะเวลาให้น้อยบ้างเนื่องด้วยเขาทำงานอะไรเงี้ยก็ไปต่อได้ค่ะยังไม่ต้องหยุดนะคะก็ยังไงอ้อมก็ขอเป็นกำลังใจกับทุกคนนะคะสำหรับใครที่มีเหตุการณ์เพิ่มเติมไม่รู้จะไปต่อหรือไม่รู้จะหยุดยังไงก็สามารถลงใต้คอมเมนต์อ้อมได้นะคะก็มีคอมเมนต์ไหนที่สามารถแสดงความคิดเห็นแบบเปิดเผยได้อ้อมก็จะคุยกับสามีแล้วก็จะคอมเมนต์ให้นะคะก็ขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจนะคะแล้วก็ทุกๆการติดตามที่เข้ามารับฟังอ้อมนะคะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ